itochu คือบริษัทอะไร ทำไมมีทั้ง CP และ Berkshire เป็นเจ้าของร่วมกัน ทุกคนลองนึกภาพดูนะคะว่าถ้าเราเปิดประตูห้องประชุมเข้าไปแล้วได้เจอกับคนที่รวยที่สุดในไทยอย่างเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์นั่งอยู่กับนักลงทุนระดับตำนานอย่างคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ในวันประชุมผู้ถือหุ้น เราเนี่ยก็คงจะรู้สึกตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย แต่คำถามที่หลายคนน่าจะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยนะคะ ก็คือบริษัทนี้มีดีอะไร ถึงดึงดูดใจให้มหาเศรษฐีจากสองซีกโลกเนี่ยมาถือหุ้นร่วมกันได้ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เพราะบริษัท Berkshire Hathaway ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็มาเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่ง และตามมาติดๆด้วยบริษัท CP Group ของเจ้าสัวธนินท์มาเป็นผู้ถือหุ้นอันดับที่สอง และบริษัทที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ก็มาจากฝั่งของญี่ปุ่นค่ะ มีชื่อว่าบริษัท itochu แล้วทั้ง CP กับ Berkshire Hathaway เนี่ยเห็นอะไรใน itochu ถึงทุ่มเงินลงทุนมหาศาลให้กับบริษัทนี้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
ยู โอ บี Privilege Banking เคียงข้างคุณทุกช่วงเวลาที่มีค่า
โดยจุดเริ่มต้นของบริษัท itochu เนี่ยนะคะก็ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โดยผู้ก่อตั้งอย่างคุณชูเบอิโตเนี่ยนะคะเขาได้เริ่มทำการค้าขายด้วยวัยเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น และต้องใช้เวลาอีกเกือบ สองร้อย ปีเลยค่ะ กว่าที่บริษัท itochu เนี่ยจะขยับขยายธุรกิจเรื่อยมา จากเดิมที่บริษัทเนี่ยทำการค้าขายระหว่างหัวเมืองในประเทศญี่ปุ่นนะคะ จนกลายมาเป็นผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศรายใหญ่แห่งหนึ่งของญี่ปุ่นได้ โดยปัจจุบันเนี่ยนะคะ ธุรกิจของ itochu เนี่ยก็แบ่งกลุ่มธุรกิจออกเป็น แปด กลุ่มหลักๆด้วยกันค่ะ ได้แก่ธุรกิจขายสินค้าสิ่งทอ ธุรกิจขายเครื่องจักร ธุรกิจเหมืองแร่ ธุรกิจพลังงานและเคมีภัณฑ์ ธุรกิจอาหาร ธุรกิจขายสินค้าทั่วไป และธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจ ไอ ซี ที และการเงิน และสุดท้ายก็คือกลุ่มธุรกิจใหม่ รวมถึงเครือข่ายร้านค้าสะดวกซื้อที่เราคุ้นเคยกันอย่าง Family Mart ด้วยโดยกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยนะคะที่มีการนำเข้าสินค้าเอามาขายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะมีชื่อเรียกกันว่าโซโกโชชะ ซึ่งธุรกิจเหล่านี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ เพราะว่าภูมิประเทศของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขามีลักษณะที่เป็นหมู่เกาะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีอยู่อย่างจำกัดค่ะ ก็เลยต้องอาศัยกลุ่มธุรกิจเหล่านี้เนี่ยแหละเป็นเหมือนตัวกลางในการนำสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาขายในญี่ปุ่น โดยนอกจาก itochu แล้วเนี่ยนะคะในกลุ่มโซโกโชชะเองเนี่ยก็ยังมีบริษัทอย่างมิตซูบิชิ มิตซุยแอนด์โค ซูมิโตโม แล้วก็มารูเบนิ ที่คอยทำหน้าที่จัดหาสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาขายในญี่ปุ่นเช่นเดียวกันค่ะ โดยจุดเริ่มต้นที่กลุ่ม CP เข้าไปถือหุ้นใน itochu เนี่ยนะคะ ก็คือตอนที่ CP เข้าไปลงทุนในบริษัทพิงอัน Insurance Group กลุ่มบริษัทประกันที่ใหญ่ที่สุดในจีนในปี สองพั พันสิบสาม โดยในตอนนั้นเนี่ยนะคะผู้บริหารของผิงอันเนี่ยอยากจะแนะนำเจ้าสัวธนินให้ได้รู้จักกับคุณมาซาฮิโร่โอคาฟูจิประธานบริษัท itochu ในเวลานั้น ซึ่งเมื่อเจ้าสัวธนินเนี่ยได้เห็นโปรไฟล์ของคุณโอคาฟูจิแล้วเนี่ยก็รู้สึกทึ่งกับความสามารถของเขามากๆค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยกลุ่มธุรกิจโซโกโชชะต่างก็ถอดใจกับธุรกิจสิ่งทอกันหมดแล้ว เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ไม่ค่อยสร้างผลกำไรให้กับบริษัทค่ะ แต่ว่าคุณโอคาฟูจิเนี่ยนะคะเขากลับสามารถทำกำไรในธุรกิจสิ่งทอได้มากกว่า ห้า เท่าเลยแต่ถึงแม้ว่าเจ้าสัวธนินเนี่ยจะประทับใจในความสามารถของคุณโอคาฟูจินะคะ แต่ด้วยตัวธุรกิจของ itochu ในตอนนั้นเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับ CP สักเท่าไหร่ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยยังไม่ได้พบกันค่ะ จนเวลาผ่านไปเกือบครึ่งปีค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเจ้าสัวธนินมีโอกาสได้บินไปทำธุรกิจที่ญี่ปุ่น เขาก็เลยถือโอกาสนั้นเนี่ยเข้าไปพบกับคุณโอคาฟูจิ แล้วก็ได้ยื่นข้อเสนอค่ะขอซื้อหุ้นบริษัท itochu ในสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะก็มีการตกลงกันว่ากลุ่ม CP เนี่ยจะเข้ามาถือหุ้นใน itochu ในสัดส่วนประมาณ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน itochu เนี่ยนะคะก็จะเข้ามาถือหุ้นในบริษัท CP โภคภัณฑ์ซึ่งจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงในสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งบริษัท CP โภคภัณฑ์ในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยนะคะก็คือบริษัทย่อยของ cpf ค่ะ ซึ่งทำธุรกิจเกษตรและอาหารอยู่ในประเทศเวียดนามและจีน โดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือในวันที่เจ้าสัวธนินเนี่ยนะคะตัดสินใจแลกหุ้น CP โภคภัณฑ์กับ itochu วันนั้นเนี่ยราคาหุ้น itochu มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เยนต่อหุ้นเท่านั้น แต่ในวันนี้ค่ะราคาหุ้นของ itochu เนี่ยมีราคาหุ้นไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน เยนแล้ว พอเวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงปี สองพันยี่สิบ นะคะ ในตอนนั้นเนี่ยบริษัท Berkshire Hathaway ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ได้เข้าซื้อหุ้นของบริษัทโซโกโชชะในญี่ปุ่นพร้อมกันถึง ห้า แห่ง คือ itochu มารูเบนิ มิตซูบิชิ มิตซุยแอนด์โค และซูมิโตโม ซึ่งเข้าถือหุ้นบริษัทละ ห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับประกาศนะคะว่าจะเข้าซื้อหุ้นในบริษัทเหล่านี้เนี่ยสูงสุดไม่เกิน เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดในแต่ละบริษัท โดยคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะคะยังเคยพูดถึงการลงทุนในกลุ่มโซโกโชชะทั้ง ห้า บริษัทของญี่ปุ่นในครั้งนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยนะคะมองว่ามันเป็นเหมือนการลงทุนในระยะยาวค่ะ และยังมีความเชื่อมั่นนะคะในเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่ยังไปได้อีกในอนาคต นอกจากนี้เนี่ยบริษัททั้ง ห้า แห่งก็ยังมีการลงทุนออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกอีกด้วย และหลังจากนั้นค่ะ Berkshire Hathaway เนี่ยก็ได้มีการเข้าซื้อหุ้นของ itochu เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยกลายมาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับหนึ่งของ itochu ในสัดส่วน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และตามมาติดๆด้วยกลุ่ม CP นะคะที่มาเป็นผู้ถือหุ้นอันดับสองในสัดส่วน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจุบันเนี่ยนะคะ itochu เนี่ยก็มีมูลค่าบริษัทอยู่ที่ สองจุดหก ล้านล้านบาท ซึ่งเมื่อคิดจากสัดส่วนการถือหุ้นแล้ว Berkshire Hathaway เนี่ยมีหุ้นของ itochu คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปด พันสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ส่วนกลุ่ม CP เนี่ยมีหุ้น itochu คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ถึงแม้ว่า Berkshire Hathaway แล้วก็กลุ่ม CP เนี่ยนะคะจะมีเหตุผลในการเข้ามาลงทุนใน itochu ที่แตกต่างกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วผลประกอบการในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาของ itochu เนี่ยก็เป็นสิ่งยืนยันนะคะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ตัดสินใจถูกแล้วในการเลือกเข้ามาถือหุ้นในบริษัทนี้ร่วมกัน โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะรายได้ของ itochu อยู่ที่ สองล้านสี่แสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทกำไรสุทธิ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ รายได้อยู่ที่ สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท กำไรสุทธิ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ รายได้อยู่ที่ สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสาม ล้านบาท กำไรสุทธิ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันยี่สิบสาม ล้านบาท จะเห็นได้เลยนะคะว่าเมื่อเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยมีการฟื้นตัวหลังจากเกิดโรคระบาดไปแล้ว ผลประกอบการของ itochu เนี่ยก็กลับมาเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง และผลประกอบการที่แข็งแกร่งนี้เนี่ยก็ทำให้ราคาหุ้นของ itochu ปรับตัวเพิ่มขึ้น จากจุดต่ำสุดในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเพิ่มขึ้นมามากถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และกลายมาเป็นหุ้นที่สร้างผลกำไรให้กับผู้ถือหุ้นรายใหญ่อย่างบริษัท Berkshire Hathaway ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์และกลุ่ม CP ของเจ้าสัวธนินได้อย่างงดงาม